สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร วันนี้วันอาทิตย์นะคะ คุณแม่ยัง โอ้โหเมื่อคืนนี้ นอนสลบเหมือนเลย <laughs> ก่อนอื่นต้องกราบ สวัสดีนะคะ ไม่ได้ทักทายกันช่วงเช้านะคะ
เด้ทำ นี่
วันนี้
แม่
น่าจะเที่ยงแล้วล่ะ
นี่เด็กทำสี
แต่คุณแม่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยตื่น
ว่าแล้ว
9:30นะคะ
บ่มี
เพื่ออาบน้ำได้ก็10 โมงพอดีเลยนะคะ
เขาเอา
จะเริ่มจัดของให้กับ FC แล้ว แต่วันนี้นะคะ
บ่มี
คุณแม่ก็เคลียร์งานตัดนะคะ
ไทยเขามา
เคลียร์งานตัดให้กับ FC นะคะ ที่ตัด เสื้อเยอะมากเลยนะคะคนเดียวตัด31ชุดนะคะ
นี่ลายประวัน
คุณแม่ก็มานั่งเคลียร์นั่ง
มาแต่ความสีมาเคยดูอ่ะ
เคลียร์นั่งตัดนะคะ แล้ววันนี้ฝนก็ตกนะคะ ฝนตกทั้งวันเลย
นี่ลายประวัน
แต่ยังไงก็จะมีไลฟ์สดนะคะ ช่วงบ่ายนะคะ
อันนี้มันเป็นเก๋
ยังไงจะมีไลฟ์สดช่วงบ่ายนะคะ คุณแม่เสียงก็แหบแต่ใจสู้นะคะ
เสียงที่จะโค้งเบิ่ง
เมื่อวานนี้ปวดหลังนะคะ ปวดหลังมาก
นี่เก๋เอง
ปวดหลังมากให้ชาวบ้านยก แต่ชาวบ้านก็ หวังพึ่งเราพูดไม่เป็นคุณแม่ก็ได้ช่วยอยู่ดีเนาะ
มันมาความสี
กราบขอบคุณ FC นะคะ ที่ช่วยเมตตานะคะ เมื่อวานนี้
ความสีนานา
ก็ดูค่ะ ตอนนี้ช่างก็มาแล้วนะคะ ช่างมาแล้วมาเตรียมเอางาน
เดี๋ยวยายก่อน
ไปตัดนะคะ ใช่หมดเลยนะคะ ของที่กองๆนะคะ
ยาย
กำลังนั่งทำกันว่า ชุดนี้ตัดอะไรแบบนี้ตัดอะไร ยกมาดูสิคุณแม่ ยกแบบมาดูหน่อย
แบบเยอะเกิน
เยอะมากนะคะ คนนี้เราก็จะทำแบบนี้นะคะ เราก็จะ ดีไซน์แบบมาแล้วก็ ส่งให้ช่างตัดตามนี้เลย เพราะคนนี้นะตัดเยอะมาก คนนี้ตัดเยอะมากนะคะ เราต้อง เพราะว่าคนเดียวนะคะ คนเดียว คนเดียวนะคะ ตัด37ชุดนะคะ คนเดียวนะคะ คนเดียวตัด37ชุดนะคะ เยอะมาก เยอะมาก
โอ้ยสักไล่ได้เป็นไล่ได้งง
ช่างก็ ต้องให้คุณแม่ confirm ด้วยนะคะ เพราะว่าช่างงงนะคะ คุณแม่ก็จะได้ ดูว่าแบบชุดนี้ตัดอะไร ชุดนี้ตัดอะไรนะคะ
อันนี้นะ
ข้าวยังไม่ได้กินเลยนะคะ
อันนี้นะมันจะเป็นสีม่วงอันนี้
นี้
นี่ตัวนี้นะ
ซื้อข้าวมาแล้วนะคะ อะไรส้มตำส้มตำ
นี่ตัวนี้สีม่วง
ส้มตำนะคะ กับข้าวเหนียว มีซุปหน่อไม้ มีข้าวเหนียว10 บาท แต่ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ ฝนตกหนักมาก ฝนตกหนักมาก
นี่จำได้อยู่
ตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายในการ ตัดแบบนะคะ แบบตัดอะไรดีใช่ไหมคะ ทางนู้นนะคะ ก็ตัดมาเยอะเลย ทางนี้ก็ตัดนะคะ ตัดให้ FC นะคะ มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ของคุณแม่สีสมรกับของคุณแม่หลังนะคะ ก็ตัดให้นะคะ มาฝั่งนี้ ของคุณแม่หลังนะคะ ตัดแล้วแต่กำลังรวบรวมกำลังรวมทยอยมาส่งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ของ
ลายเบิร์ด
ลูกค้าเจ้าบิ๊กนะคะ ลูกค้าเจ้าบิ๊กก็
แหละชุดนี้แหละ
37ชุดนะคะ คนเดียวนะคะ 37 ชุดแต่ท่านก็ เมตตานะคะดีไซน์ชุดมาเองนะคะ ดีไซน์ชุดส่งมานะคะดีไซน์ชุดส่งมา ฝนตกนะคะวันนี้ฝนตกนะคะฝนตก
เดี๋ยว
บรรยากาศฝนตกตกตั้งแต่เช้านะคะ
นี่หาแบบ
คุณแม่ไม่เคย
เนาะ
มาก่อนที่จะนอนตื่น 9:30 นนะคะ
ก็เอาชุดใดเป็นสี
โอ้โหนอนตื่นขึ้นมา
อันนี้มันเป็นคอผ้าถุงบ่
เสดิร์ดขึ้นมา 9 โมงนะคะ 9:30 น.นะคะ
ถ้าเป็นสีทองกับผ้าถุง
ซึ่งคุณแม่ไม่เคยเป็นมาก่อนแสดงว่าร่างกายเราทรุดมาก
นี่พับมาเข้า ตัวนี้
แต่ไม่เป็นไรใจสู้นะคะใจสู้นะคะ
รู้อยู่ ตัดออกไว้สต็อกไว้ให้เรา
วันนี้ก็ไปจองนะไปจอง
ให้เราเป็นยาวเพื่อให้พ่อ
คุณแม่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะแต่คุณแม่คุณพ่อไปจองแล้วนะคะ
เข้ามาดู ค่ะ
ไปจองแล้วนะคะ
มันจะข้ามสีหมดเลยมันเห็นบ่เนี่ยข้ามสี
ไปจองแล้วนะคะไปจองแล้วนะคะน่าจะฉีดวันที่8นะคะ จองเรียบร้อยแล้วนะคะ
อันนี้นะความสวย
จองเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเล่าเอง
สองผัวเมีย 4,000 นะสองผัวเมีย 4,000 นะ สองผัวเมีย 4,000 จองที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ จองแล้ววันที่8นะคะวันที่8ฉีดนะคะ จองสองผัวเมียนะคะเข็มละ 1,000 สองเข็ม
เพราะว่ามันแบบ
2,000
แค่ลายใดตัด
ผัว 2,000 เมีย 2,000 นะคะจองแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยนะคะวันที่8ก็ไปฉีดกันนะคะ
ลองเอาแบบที่ ลองมาดู
เดี๋ยวคุณแม่จะมาดูนะคะ ครบแล้วใช่ไหม
จักลายใดเป็นลายใดเลือก
แจ็คลายใดเป็นลายใด ช่างบอกแจ็คลายใดเป็นลายใดช่างงงนะคะ เดี๋ยวดูกับช่างก่อนนะคะแจ็คลายใดเป็นลายใดใช่ไหม เราต้องเอาโทรศัพท์มาดู
ไม่รู้อันไหนเป็นชุดไหนเลย จะติด เพราะผ้ามันไม่ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่
แค่คนเอาชุดใดเป็นชุดใด
มันต้องอย่างนี้ยายมันต้องอย่างนี้ หนูจะ ยายจะเพิ่งเอาแบบไป เพราะหนูถ่ายรูปแล้วหนูถ่ายรูปของยายแล้ว ว่ายายเอาไปน่ะ10 ชุด
น่ะผ้าอันนั้นมันน่าจะเป็นชุดนั้นเข้าใจ
ถูก ชุดนั้นแต่เราต้องหาผ้าสีขาวให้เขา
สี
ลูกเอาโทรศัพท์แม่มา เอาโทรศัพท์แม่มา
ไม่ใช่
โทรศัพท์คุณแม่อยู่ไหน เสร็จแล้ว ช่างก็ปวดหัวนะคะเรื่องตัดแบบต้องคุณแม่ดูแลนะคะ ช่างเป็นช่างเก่งนะคะช่างก็จะเก่งเย็บผ้าตัดผ้าเก่งมากแต่คุณแม่ก็จะเก่งในการดีไซเนอร์นะคะเพราะว่า ชนะเลิศดีไซเนอร์นะคะแต่ช่างของเราก็ฝีมือดีมากนะคะ ฝีมือดีมาก
ไป เอาลงถุงเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวดูนะดูในโทรศัพท์เห็น
เดี๋ยวติดลายติดเอาแบบ
ปิดเลยมันจะได้
ปิดหรอบอกคือบอกปิด
ไม่ได้ปิดนะคะเราก็ไม่ปิดสิเราให้เพื่อนรู้ว่าเราทำงาน เราก็รู้ว่าเรากำลังนั่งทำงานอยู่นะคะ เรานั่งทำงานอยู่นะคะช่างบาลีเป็นคนกลัวกล้องนะคะเป็นคนกลัวกล้องนะคะ เย็บผ้าเก่งแต่กลัวกล้องนะคะช่างบาลี ไม่รู้อะไรกลัวกล้องนะคะกลัวกล้องนะคะ คุณแม่สวยชอบกล้องนะคะ
ต้องดูในโทรศัพท์ก่อนว่าแบบ
เดี๋ยว
เอาที่แบบใส่ที่แบบอันนั้นคือแล้ว
ดูแม่มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณแม่ดู
จำได้แต่แบบเลย
หลายท่านก็อยากให้คุณแม่เคลียร์ตังค์ยังไม่ได้เคลียร์นะคะต้องขออภัยด้วย
ดูกองผ้า ลงภาพมันตึ๊บ
จำ แปดเหรียญไม่ใช่สอง นี่เดี๋ยวเอาใส่เดี๋ยวนะเอา
ตัดออกมาหมดแล้ว
เอาออกมาเดี๋ยว
ไม่รู้ผ้าตัวไหนเป็น
ไม่รู้ผ้าตัวไหนเป็นผ้าตัวไหนใช่
ลายใด แล้วลายใดตัดแบบใด
เออไม่รู้ผ้าลายเออนั่นแหละมันก็งงเนาะ
เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ดูให้ไม่งงไม่งง เอาทีละอย่าง น้องยาย เอาทีละชุด
ถ้าแปะซุปใส่แล้วมันก็ไม่งง
ถ้าแปะแล้วมันจะได้ไม่งง ลูกจะไปแปะกับแม่ไหมล่ะ เอาไปแปะให้แม่ก็ได้นี่ไหน
แปะใส่แล้วก็บอกมา
เอาไปแปะผู้บ่
เดี๋ยว
เอาตัวนั้นนะบ่
จะแปะหมดช่วยจะช่วยหมดใช่ไหม จะช่วยใช่ไหม
เอามาแปะทีเดียวเลยบ่
คนยุ เอามา
เดี๋ยว
มา
เดี๋ยวลูกไม่ต้องอันนั้น ยกมาหมดเลย นี่ยกใส่กล้องเลยนะเดี๋ยวจะให้เงินกินขนม
ไปทางโน้นไปทางโน้น
ไหนมาดู อันนี้คนเดียวนะคนเดียวตัดนะคะ
ไปทางโน้นเลย
อันนี้คนเดียวตัดนะคะ35ชุดนะคะ เอาอันนี้ติดเข้าไป อันนี้คือชุดนี้
เอาติด
จะได้ง่ายๆนี่ติดตรงนี้เอานี้ติด
เอานี่ติดนี่แทบนี่ติดนี่เพนติดแทนติดอยู่เด้
ถ้างานตัดเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะคะกว่า
เพราะว่าเวลารีดแล้ว
จะได้แบบนะคะกว่าจะได้ผ้านะคะ โอเคเอาช่วยกันแล้วใส่เงินค่ากินขนมค่ามาสร้อย
มันจะไม่ได้งง
ติดเข้าไป
เออ
อันนี้ชุดที่หนึ่ง
เอาแยกไปแยกไป
แยกไปวางตรงนู้น ทีนี้ชุดที่สองผ้าตัวนี้
ตัวไหน
ผ้าตัวนี้ผ้าตัวนี้ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวชุดที่สอง
ได้แต่ของเขาแต่ของเราไม่ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งชุดที่สองก็คือ อันนี้ก็ของตัวเองคือกันนั่นแหละไปช่วยเขาอัดผ้าเก่า
ไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันจะค่อยๆไป
ไม่ใช่สีแดง
สีเขียวหาลูกชุดสีเขียว หาสีเขียว
โอเค
หานี่ชุดสีเขียวเอาติดเข้าไป
เดี๋ยว เอาแบบนี้นี่
เรียง เห็นไหมคะดูสภาพนะคะ ดูสภาพคุณแม่นะคะ เข้าน้ำเป็นดูสภาพคุณแม่นะคะกองก้นกองกอย
ให้ออกกล้องแล้ววันนี้เพนเอ้ย
อันนี้คือการเลือกแบบนะคะเลือกแบบชุดนะคะเลือกแบบชุด ไม่ได้ง่ายๆนะคะกว่าจะเอาชุดตัวนี้ไปติดผ้าตัวนี้เอาชุดตัวนี้ไปติดผ้าตัวนี้นะคะเพราะว่า คนเดียวตัด37ชุดนะคะ เราต้องกลัวว่ามันจะผิดแบบผิดอะไรนะคะ โอเค ชุดเขียวไปแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ชุดนี้ก็คือชุด
ชุดนี้ออกมาจาก
นี้ไม่ชุดนี้คือชุดนี้ชุดนี้ ที่ยายมาเรียวไป
นี่ไง
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
เอาติดไปเลย
มาติดแล้วโยนมาทางนี้ได้เพน
ติดสีขาวนี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวไหน แล้วโยนมานี่โยนมาไว้นี่
ติด
ใช่คือสวยแค่นี้
ติดลูก เอาคุณแม่ตัว คุณแม่ตัวนั้นน่ะ
คุณแม่สวย
คุณแม่สวยนางแบบ
คุณแม่สวยสวยเสมอ
สวยเลย
โยนไปพูดโยนไปพูดมาเนี่ยเอาติด
ตอนนี้นางแบบตกรอบ
ของเด่น
นางแบบตกรอบสุดโทมเอาไปทางนู้น
ของเรา ของเรา
ต่อมา
แต่พอลง
ต่อมาบลงบลงต่อมาชุดสีชมพูตัวนี้
อันไหน
ชุดสีชมพูก็จะเป็น เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้อ่ะลูก ติด โอเค ไปทางนู้น ต่อมา สวยไปสุดๆต่อมาก็จะเป็นสีทอง จะติดพีเดอร์
เราไปปิ้นออกมาก๊อปออกมา
มันดีนะ
เราไปก๊อปออกมาจากข้ามสีนี่
ไม่ สาย
สีไหน
สีนี้เดี๋ยวนะ
เป็นชุดใช่ไหมไม่ใช่แสก
เป็นชุดเดี๋ยวนะ ก็มันกลัวไปเห็น เอาคือบะมี่สิ
มัดไปได้
นี่ไง สี
ดูไม่โต๊ะฝุ่นหรอ
ไม่
ไม่ใช่อันนั้นถูกแล้ว
ไปแล้ว สีชมพูไปแล้ว
นี่หรือเปล่า
นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่หรือเปล่า
ตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่ไง
ตัวนี้นี่ เออก็ตาดีแท้ เออเด็กวัยรุ่นมันตาดีกว่าเฮาเว้ย
เข้าแล้ว
เฮาบ้านนั่นหรอ ตัวนี้สี
เข้าก็สีวาย
ตัวนี้สีนกโอ้ย มันจะติดเหลืองกูไปรอบแล้ว แล้วยายเอานกยูงมานกยูงเข้ามา
นกยูงเราอยู่ไหนมา
ตัวนกยูงหน่อยนกยูง เอานกยูงมา เอานกยูงมา
ตัวไหน CY ไม่รู้ยังไม่หา
นกยูงชุดนี้ นกยูงชุดสีแดง นี่นกยูง
ตัด งาม
เอวยังไง
เอว34คนเดียวหมดเลยประเทศไทยอินโดนีเซีย
นกยูง นกยูง ตัวนี้ไปได้เลยเนาะสีทองเนาะ สีทองตัวนี้ตัวไหนเนี่ย สีทองตัวนี้ตัวไหนทำไมเรายังไม่เอาไป
ยังโน่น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 
เดี๋ยวนะ ตัวนี้เราไปหรือยัง
ที่เห็นนี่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 
โอเค กับชุดนี้กับชุดนี้
โน่นโน่นโน่น อ้าวรีบมาหาย
ต่อมาสีฟ้า
กลิ้ง
สีฟ้าก็จะเป็นตัวสีส้มของเจ้านะ
สีส้มไหน
สีส้มฟ้าส้ม
นี่เหรอ
นู่นสีส้ม
ส้ม
กับชุดนี้สีฟ้า
อันนี้มันเป็นอะไรกางเกง
เป็นกระโปรงปิดไม่มั่นใจโทรหาเลยกระโปรงปิดไปที่นาคารไหนก็มี
อ๋อ
คนญี่ปุ่นนะ
เขารีดไปข้างหน้าเนาะ
มีแต่งานเอาติดในลูกของแม่โต ติด
ที่ไปโน่นโน่นโน่น
แม่หน่อยไปตั้งเงินกินขนมดอกถ้ามาเรียกปากซอย มันออกเงิน10 บาทมันจะได้เงิน100ด้วยนะ เอาชึบชึบชึบ โอเค ต่อมาจะเป็นชุดนี้ที่ว่า เราต้องหาผ้าม่วงให้เขา
ไปแล้ว
เอาไปแล้วใช่ไหม
ติดแล้ว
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 ติดแล้วใช่ไหม
ไม่เราติดแล้ว
ติดแล้วใช่ไหม ต่อมาเป็นชุดนี้ สีคราม สีครามของสกลนครลายออกไปหมด
อยู่เลยค่ะ ก็พี่บอกว่าคามไฟเข็มได้ เอาไปเลยได้
อ๋อตัวนี้เป็นตัวสีเขียว
สีเขียว เขียวชุด
เป็นมรกต เขียวมรกต เขียวมรกตเป็นชุดนี้
เอ้า
เป็นชุดนี้ ต่อมาชุดนี้ทำไมมันเป็นผ้าแข็งนะ
ไหนคืออะไร นี่ก็แบบไหน
ตัวนี้ ที่เขาค่อยถอดกัน
น่าจะเล่นลายไม่ได้ทีนี้ ถ้าเล่นตรงนั้น ตรงผ้าสองเม็ดก็ไม่ได้วางยา
ทำไมตัวนี้มันมาแบบนี้ ตัวนี้มันมาแบบนี้ใช่ไหมเราก็ผ้าตัวนี้ถูกแล้วนะ ถูกแล้วนะ ผ้าตัวนี้ ผ้าตัวนี้
ตอนนี้มันน่าจะเป็นลาย ไม่ใช่เป็นลาย
ผ้าชุดนี้แบบนี้เดี๋ยวนะ
เล่นทางขวาของเขา
ผ้าตัวนี้ เดี๋ยวงานหลบไปเลย
โอ้ยแล้วเล่นลาย
เดี๋ยวได้ลบแป๊บนึง
ไม่ถ้าเล่นลายแบบนี้น่ะมันต้องมีโซนมีลาย
อ๋อเท่าไหร่นะ 14 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงคุณแม่จะคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงก็จะเริ่มจัดของให้กับ FC นะคะช่วงบ่ายๆมีไลฟ์สดนะคะไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนคร
นี่แต่เขียนข้อความว่าเป็นสีล้วน
ฝากช่องด้วยนะคะติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากด้วยนะคะอย่าทิ้งคุณแม่ไปไหนนะคะเดี๋ยวเป็นกำลังใจคุณแม่ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ